ที่สวยงาม จะมีรางวัลทองคำ5 บาทนะครับ สำหรับผู้ชนะเลิศ3 บาทสำหรับรองชนะเลิศขอให้ทราบตามนี้ เหนือธรณี ว.ทวีเกียรตินั้นมาจากบ้านไผ่ขอนแก่นครับ ชกมา123 ครั้ง ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนโอโรโนพอเมืองอุบล ที่เวทีลุมพินีแห่งนี้ คุณเฉวียงเนินพับครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะจ็อกกี้เล็กหน้าหนองแคครับเป็นเทรนเนอร์ ทางด้านแสงเทียนน้อย ส.รุ่งโรจน์ เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ชกมา110 ครั้ง ครั้งสุดท้ายนั้นแพ้เทคเกอร์น้องเอายก3โอเรโนพอเมืองอุบลเหมือนกัน วันนี้ต่างคนต่างแพ้โอเรโนครับ นี่คือเหนือธรณี ว.ทวีเกียรตินะครับ
ครับ
คุณมาโนชบัวบุตรครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะชาญศักดิ์เมืองสุรินทร์เป็นเทรนเนอร์ครับ
เป็นมวยใหญ่ขึ้นมาครับ136 ปอนด์ เป็นมวยระดับที่เรียกว่าออกอาวุธกันแต่ละลูกแต่ละเม็ดนี่มันจะแรงๆทั้งสิ้น
ครับ
นี่เป็นรองคู่เอกวันนี้
วันนี้นักมวยที่แตกนะครับ ไม่ว่าจะโดนหมัดเท้าเข่าศอกคู่ต่อสู้ ฉลามเคียงข้างลูกผู้ชายอย่างคุณครับมอบทันที 2,000 บาท มารินีคาเฟ่ก็จะมอบให้กับนักมวยเป็นทองคำนะครับ รางวัลดูเดือด ทางมารินีคาเฟ่คุณมารินีแพทยกุล
มาตอนนี้ต้องขอกราบขอบคุณฮะเซียนแฟนมวยชั้น2นะฮะรวมกันแล้วเนี่ยที่เอาขึ้นไปบริจาคเมื่อกี้เราไม่มีภาพให้ท่านได้ชมนะฮะ 26,400 บาท คุณกรมบางกรวยที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะคุณสมมาตรฮะ
ครับ
50,000 บาท
ครับ
นะครับนอกจากเสียตั๋วตีตั๋วมาชมการแข่งขันแล้วนะบริษัทค้าข้าวกรุงสยามบริจาคนะฮะผ่านมายังสมาคมมวยอาชีพ50
อ่า
กระสอบฮะเป็นข้าวสารฮะก็กราบขอบพระคุณฮะ
ครับ ดีฮะ โอ้โหชาวร่มเกล้าจะได้หุง
ครับ
รับทานกัน
คุณสิงห์น้อยสโกสุม 1,000 บาทคุณแชร์แม้วันนี้ประสบความสำเร็จชนะปอเปาอินชนะด้วยนะฮะครับ
ผู้จัดการร่วม
5,000 บาทนะครับราชดำเนินฮะเป็นโปรโมเตอร์ราชดำเนินคุณสอยลีถาวรชัยราชดำเนินเหมือนกัน 5,000 บาทเสียดำปิติธนสารสมบัติราชดำเนิน 5,000 บาทนะเฮียอ๋องฮะสีลม 2,000 บาทคุณโตตอบุญเลิศ 10,000 บาทครับผมขอพักไว้ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วขึ้นไปข้างบนชมคู่สำคัญอีกคู่ครับ
ครับ
ครับชมกันต่อครับของมวยรองคู่เอกวันนี้ศิลปะมวยไทยนายขนมต้ม ฝ่ายแดงกางเกงแดงขอบขาวนั่นแหละครับเหนือธรณีวอทวีเกียรติ วันนี้ทางด้านผู้กำกับทวีเกียรติสุวรรณทัศน์มาเองเลยครับเป็นผู้ขึ้นไปถอดมงคลเหนือธรณีวอทวีเกียรติ
ครับ
ฝ่ายน้ำเงินก็จอมจุมพิษครับ แสงเทียนน้อยส.รุ่งโรจน์
วันนี้ไม่ทราบว่าจะจุมพิษได้หรือไม่
ครับ
ติดตามชมให้ดีนะครับ
เมื่อฟอร์มครั้งสุดท้ายของเหนือธรณีนี่หยุดไปต้อง6 เดือนนะฮะพอกลับมาก็ยัง
ครับ
top form นะฮะ
โอ้โหชกไว้วันนั้นถึงแม้ว่าจะแพ้โอโลโน่ก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าแพ้ชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะ
มีจุดอยู่อย่างฮะคุณปะพี่สมมาตรครับสังเกตนะฮะแฟนๆเนี่ยในชีวิต100 กว่าครั้งของแสงเทียนน้อยส.รุ่งโรจน์เนี่ยไม่เคยอุบัติเหตุเลยนะหลังจากที่เขามาต่อยครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดนะฮะ ไหล่หลุด
ไหล่หลุดฮะวันนั้นไหล่หลุดชกกับโอโลโน่
ครับตอนนี้แพทย์บอกว่าปกติแล้วไปเอ็กซเรย์ดูนะฮะจะต้องทำการผ่าตัดหรือไม่นะฮะก็ยังไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าขออีกสักครั้งหนึ่งฉะนั้นแฟนๆนะฮะก็ดูในเรื่องของศิลปะแล้วก็กีฬาควบคู่กันไปด้วยนะครับจำเป็นไหมนะฮะนะครับจะต้องผ่าตัดหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ
ฮะเราขอกราบขอบคุณขณะที่ยังยกที่หนึ่งฮะคุณชาลีผู้มีเมตตาจิตต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาในขณะนี้ นะครับคุณชาลีใหม่ทองเนตรและนะแฟนมวยชั้นที่3รวมกันแล้ว 16,400 บาท
ครับ
เนี่ยนะคือแฟนๆทั้งนั้นเลยนะที่เอากล่องขึ้นไปนะฮะอันนี้
ได้จากกล่องนะคนละ
ครับ
100 บาท200 บาทอะไรต่างๆได้กันมา
เนี่ยนะฮะ รวมแล้วเป็นเงินเท่านี้นะครับ
ครับ
แล้วยังมีคุณเสยลาดย่า 2,000 บาทคุณเตี้ยโฟกนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นเตี้ยเบนซ์แล้วนี่ 5,000 บาท
ครับ
จากวัดโพธาราม 2,000 บาทนะหัวหน้าภัยอนันต์นะฮะขอกราบขอบคุณไปด้วยนี่อยู่เมืองชนนี่ 1,000 บาทคุณยุ่นวรจักร 1,000 บาทคุณอื้ออพอลโล 1,000 บาท กราบขอบคุณนะฮะมาณที่นี้ตอนนี้ตัววิ่งเรายังวิ่งไม่ได้ก็ต้องขออนุญาตแฟนๆนะครับเพราะท่านมีจิตเมตตาอย่างนี้ถ้าเราไม่ประกาศออกไปกลายเป็นว่าไอ้ตัวเงินที่เรารับมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะไม่ถึงท่านผู้ประสบอัคคีภัยที่ชุมชนร่มเกล้านะครับ
ครับ ร่มเกล้า
ครับ
ครับบนเวทีเหนือธรณีเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ ทางด้านแสงเทียนน้อยยังคุมสถานการณ์ ครับเหนือธรณีใช้ยับซ้ายนำยังไม่เปิดฉาก ในการดวลเข่านะครับเหนือธรณีนี่เป็นมวยเข่าดีมาก และเป็นมวยประเภทบูครับ มีฉายาว่าแรดดง สมญานามแรดดงนั้นไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับต้องเป็นแรดสมชื่อโอ้โหโดนเข่าซ้ายเข้าไปเตะขวาหมาก้านคอครับ มาของสูงเลยเหนือธรณี
ครับ
ไม่กลัวครับรุ่นพี่แสงเทียนน้อยนี่จะเป็นรุ่นพี่นิดหน่อยครับ มาอาจจะมาหมัดขวา ติดเข้าไปเรื่อย เหนือธรณีโยกเข้าหาตลอดนะครับแสงเทียนน้อยนั้นยังรัดกุมหมดยกที่หนึ่ง
นี้ไม่พอถ้าวันชิงชนะเลิศของมวยรอบฉลามบุกแล้วผมกราบเรียนได้เลยว่าต้องแน่นกว่านี้อีก
ครับ วันนี้นอกจากแฟนมวยจะชมแล้วก็ยังบริจาคช่วยเหลือชุมชนร่มเกล้าด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรายการช่วยนู่นนะชุมชนวัดคลองบางปรากฏ นะแม่มีหลายการกุศลหลายอย่างเหลือเกินนะวันนี้
ครับ
เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบครับเรามาดูยกที่สอง
ครับเป็นระยะนะฮะกราบขออภัยและคุณสมมาตรฮะ
ครับ
มวยจะดูเดือดกันอย่างไรก็ตามทีแต่จะขอโอกาสอันน้อยนิดของท่านเท่านี้เราจะบอกไปยัง พี่น้องร่วมชาติของเราว่าเวลานี้อีก 5,000 กว่าชีวิตกำลังรอความเมตตาอยู่
ครับ
เราถือโอกาสอันนี้แหละครับที่จะเรียกร้องความมีเมตตานะจากหัวหน้าคณะมวยก็ดีแฟนหมัดมวยก็ดีตรงนี้จะรวมน้ำใจไปปลอบขวัญเขาเหล่านั้นครับ
ครับก็บอกว่าโจรปล้น100 ครั้งนะครับไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวนะคุณธงชัย
ครับนี่นะไม่มีอะไรเหลือเลยไปดูสภาพแล้วบางครั้งตอนนี้เรากำลังรวมกันนะฮะว่าแสนสอพรจิตนะเรา
โอ้เนี่ย
ก็คงจะรวมกันไปเยี่ยมนะฮะท่านเหล่านั้นที่ประสบ เคราะห์กรรมนะฮะ
ครับ ยกที่สองเหนือธรณีเริ่มเดินเครื่องครับ
ครับ
วิญญาณของแรดดงเริ่มเข้าสิงแล้วตอนนี้มาแสงเทียนน้อยต่อยลำตัวครับเปลี่ยนเป้า นะครับ
คุณสมมาตรฮะมวยคู่นี้มาเช้าชั่งน้ำหนักกัน137แล้วลดกันมาเหลือ136 ปอนด์เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกวิมลวงศ์วานิชท่านบอกว่ามวยสมัยนี้มวยใหญ่จะหมดไปแต่ที่จริงตรงนี้แล้วก็ผมเลยเอามวยไลท์เวทเต็มๆนะฮะมาต่อยเป็นมวยรอบเจ้าแผ่นดินมวยปูนเอเชียนะฮะฉะนั้นมีรางวัลเป็นล้านๆและมวยคู่นี้ก็ค่าตัวเป็นแสนๆนะฮะถ้าแสงเทียนน้อยขนาดนี้ก็ยังแสนกว่านะครับ
ครับ ครับ
ดูเสียงสนั่นเวทีไหมคุณปะ
ครับเรียกว่าแฟนมวยในสนามนี่โอ้โหไม่มีการนั่งครับยืนกันเพียบไปหมด
ผมฝากไว้นิดนะฮะท่านผู้ชมฮะมวยอย่างนี้ถ้าเราหมดไปเราจะสูญเสียการเป็นนักมวยเอกการยืนมวยของแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์การบุกตะลุยอย่างไอ้แรดดงอย่างฝ่ายแดงเหนือธรณีดูการลัดกุมการออกอาวุธของแสงเทียนน้อยอายุจะมากไปสักนิดแต่เราต้องอนุรักษ์กันไว้นะครับเราไม่ใช่จะมา5
เป็น
4 3 2อย่างเดียวเราต้องดูความเพลิดเพลินและดูศิลปะด้วยนะครับ
ครับ ก็ต้องอนุรักษ์ไว้บางทีต้องสู้กับชาวต่างชาตินะครับเพราะเขาหัดมวยไทยเยอะนะคุณธงชัย
ครับ ฮะ ใช่ครับ มาแล้วไงอย่างวันที่20 กันยาเนี่ยนะวันคล้ายวันพระราชสมภพขององค์พระปิยมหาราชเนี่ยทางคุณบินบรรลือฤทธิ์ท่านสนอเทียนทองท่านวัฒนาอัศวเหมรวมพลังกันจะจัดมวยสู้กับมวยต่างประเทศเนี่ยเราไม่มีมวยใหญ่รับ
ครับ
นะฮะหายากเต็มทน ชุดใหญ่มาแล้วนะร่างกายเป็นไงเท่านั้นนะวันนี้นะฮะดูครับ เนี่ยดูการรัดกุมแน่นอนนะฮะอย่าทำมาเล่น ผมชอบน้ำเงินเหลือเกินเนี่ย
จังหวะเข้าช่วยนะครับ
ครับฮะ
แสงเทียนน้อยเนี่ยจะต่อยด้วยฝีมือนะครับ
ครับ
ส่วนเหนือธรณีนั้นจะบุ่มบ่ำ
ครับ
บุกตะลุยความดุดันนั้นอยู่ที่ฝ่ายแดง นี่ครับไล่เข้าไปเห็นเลยครับ
เนี่ยแล้วปอดใหญ่เด็กคนนี้หมดยกที่2ครับในยกที่3แต่ขณะที่จะเริ่มขณะนี้นะครับครับท่าน ผมกราบเรียนไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าเรื่องความเมตตาความมีน้ำใจของคนไทยเราเนี่ยนะทั่วโลกแล้วเราไม่แพ้ประเทศไหนเลย
เราไม่มีแพ้ใครครับ
นะฮะ ขณะที่อยู่ ในชั้นที่2เนี่ยนะหมู่โฮมลงมาเลยนะครับแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาเลยนะผ่านชัยคุณชัยวงเวียน
ฮะ วงเวียน ครับครับ
นะครับก็บอกว่าเด็กหญิงบุษราคำแก้วฟ้านภาดลนำเงินมาให้เรา 5,000 บาท
โอ้โหเป็นที่น่ายินดีนะคุณธงชัยเด็กผู้หญิงนะครับ
เดี๋ยวนี้เอง ครับ ผู้หญิงสุภาพสตรี
โอ้ในจิตใจสูงอย่างนี้
เด็กๆด้วย
ฮะ
นะโทรเข้ามือถือของคุณชัยวงเวียน
ครับ บริจาคมา 5,000 บาทนะช่วยชุมชนร่มเกล้า
หมู่โฮมลงมาแล้วฮะแหมแล้วดูมวยข้างบนสินะไม่ผิดหวังเลยนะฮะครับกราบขอบคุณนะท่านได้ส่งรายชื่อมาให้ผมอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ คุณสกสุวิทย์นะครับ
สุวิทย์ครับ
สุวิทย์ท่านมาเลยนะคุณป่าฮะท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยก็กำลังสนุกเหลือเกินแต่เวลาผมขอรบกวนนิดนะฮะคุณสุธรรมธรรมวิชัยนะฮะ 10,000 บาท แล้วก็คุณเอ๋ย ใช่ ไฟนะครับ 5,000 บาทถ้าผมอ่านผิดกราบขออภัยด้วย 2,000 บาทนะคุณง่วนเจ้าพ่อเสือ 2,000 บาทคุณเยี่ยวนะฮะแล้วก็ 2,000 บาทคุณตู่ 5,000 บาทคุณเต็กวงเวียนใหญ่ 10,000 บาทคุณเชงชอโรจนะชัยนะครับโอกราบขอบพระคุณผ่านรายการไปด้วยเลยครับ
ครับ
คุณป่าเชิญนะข้างบน
เรามาดูกันบนเวทีครับ เหนือธรณีเป็นฝ่ายไล่เข้าหาตลอด นะ ทั้งคู่ก็ละสู้กันแบบชนิดที่เรียกว่ายังดูไม่ออกเหมือนกันนี่เป็นยกที่3ผ่านไป1 นาที
ฝ่ายแดงใช้กำลังมากนะคุณป่านะใช้กำลังมากเหลือเกิน โอ้โหดูฟันกันแต่ละที ไหวไหมไหวดูเนี่ยอันนี้ต้องประคองด้วยนะเขาก็ต้องระวังตัวเรื่องไหลแต่การออกอาวุธแต่ละทีเนี่ยนะเหนือธรณีใช้พละกำลังเข้ามาเนี่ย
ครับ ฮะ
ทางแสงเทียนน้อยต้องผ่อนการผ่อนออกอาวุธไปแต่ละทีเนี่ยชัดเห็นไหมแต่ละดอก โอ้ย
นี่ ใช้เหลี่ยมช่วยนะครับ
ครับ
เป็นมวยที่มีฝีมือครับ
แล้วออกศิลปะ
เนี่ยจะดูฮะศิลปะกับ
นะครับความแข็ง
ความแข็งแกร่งนะดูได้
แรดดงนี่ทะเลาะไม่เลิก
ครับเนี่ยโดนอันนี้ฮะนี่ฮะใช้เหลี่ยมเข้าช่วย
โอ้นี่ นี่ นี่ดูการประคองของแสงเทียนน้อยนะดูนะดูเหลี่ยมนะนานๆทีจะเป็นไงเห็นไหมกรรมการอุดมดีกระจ่างครับ
ฮะ
ครับเรียกว่าพูดกันตามภาษามวยเขาบอกว่าคนหนึ่งได้เหลี่ยมคนหนึ่งได้แรง
ข้างบน โอ้โหโอ้โห แรงเลยแทงเข้าไป3
ครับ
ดอกโตมา1ชุดโอ้ นาทีทอง
ครับ
ไอ้เจ้าตูนี่เรื่องนาทีทองแหมดูไม่ปล่อยให้โอกาสหายใจ
นี่ครับติดตลอดครับ
สำคัญตรงนี้ สำคัญตรงนี้เอาแล้วเอามั่งแล้ว จริงๆสิงห์เข่าเหมือนกันนะฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
ฮะเป็นมวยข่าวเก่าฮะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มาใช้ฝีมือเข้าช่วยพอชกกันมากเข้าก็เริ่มสำเร็จแล้วนี่ฮะเข่าให้เริ่มเห็นแล้ว
ไม่เปิดโอกาสให้เราพูดเรื่องการบริจาคเลยนักมวยทั้งคู่ต่อยกันอย่างนี้คุณปะโอ
ฮะ
ครับ
้เหลือ30 วิเป็นไงอ๊อฟ
นี่ฮะเหลี่ยมศิลปะนะฮะ
เหลี่ยม นะชัดเจน
ดู
โอ้ ผมภาคมวยไม่ก็ได้คุณสมมาตรต้องขออภัยบาง
นะ
หมดยกที่3ครับความเดือดร้อนของพี่น้องชาวกทมแล้วนะฮะกราบขอบพระคุณในรายการของศิลปะมวยไทยในขนมต้มในนามของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง
ครับ
5 ครับกราบขอบคุณฮะท่านโอฬารอัศวฤทธิกุลนะฮะ จากแก่งกระจานคันทรีขับนะฮะ
นี่คนแปดริ้วเนี่ยพวกเดียวคุณธงชัย
เมืองใหม่บางปะกงฮะท่านทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านเมืองเยอะเหลือเกินตอนนี้ประสบความสำเร็จท่านไปแก่งกระจานนู่นประสบความสำเร็จอีก
เรื่อง ครับ ครับ
ท่านโทรมาเดี๋ยวนี้เอง 50,000 บาทครับ
โอ้เป็นที่น่ายินดีครับ นะครับร่วมช่วยกันครับชาวร่มเกล้าของเรา ไฟไหม้ครั้งนี้ก็เดือดร้อนกันสาหัสสากรรจ์เหลือเกิน
ครับผมพูดไปก็ขนลุกไปฮะเนี่ยคือความมีน้ำใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคนไทยนะฮะในเมื่อมีเหตุภัยอะไรก็ตามทีนะ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะไม่นิ่งดูดายกันเลยนะครับ
ไม่ดูได้ไม่ได้ครับคนไทยด้วยกันตาดำๆเหมือนกันครับทุกท่าน ช่วยเหลือกันไว้เถอะครับ
แม่คุณสมมาตรครับท่านผู้กำกับครับท่านผู้กำกับรายการเวลานี้ถ้าเกิดว่าทาง ชาวชุมชนร่มเกล้าไม่ว่าจะเป็นอิสลามก็ตามทีนะยังมาเยอะกันเหลือเกิน
โอ้
และตอนนี้พี่แอดเกียงศักดิ์โลหะชาระท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาแล้วและขณะนี้ครับยกที่4คุณป่าฮะแม่
ครับนี่เป็นยกที่สี่ความดูเด็ดเผ็ดมันมาแรงขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะแสงเทียนน้อยวันนี้คุมเกมการชกไว้ดีเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายแทงซ้าย
ดู โอ้โหดู นี่ดูแข้งก่อนแม่เนี่ยถ้าหมดไปแล้วผมเสียดายจริงๆฮะเสียดายกับวงการหมัดมวยของประเทศไทยเลย
ครับนักมวย
เสียดายแทนเลยนะฮะ
มวยฝีมืออย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ต้องไม่ให้หมดไปนะฮะ
ครับ
เราต้องโอ้โหเราต้องอนุรักษ์กันแหมดูเหนือธรณีโอ้โหดูแฟน คุณป่าเถอะครับ
ครับหรือว่าแข้งซ้ายออกไปแต่ละเม็ดนี่สั่นสะเทือนไปหมดครับเหนือธรณีในช่วงนี้สร้างความหนักใจให้กับเหนือธรณีวอทวีเกียรติ
โอ้ยเข่า
สู้กันที่วงใน คำละแทงหลวงพ่อยันมาด้วยวันนี้แสงเทียนน้อย
โอ้โหดู
แทงโอ้ยลูกนี้เข้าเต็มบริเวณลำตัวของเหนือธรณีโดนเท่าไรไม่มียุบติดเข้ามาต่อยขวา เด้งมาเข่าขวาลูกนี้สวยงามต่างฝ่ายต่างเด้งตี ครับตีแล้วคาตีแล้วคา กรรมการผู้ห้ามเห็นแต่ไกลใครๆก็รู้ว่าอุดมดีกระจ่าง ครับยังกอดยังรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ข้อใครแข็งคนนั้นก็ได้เปรียบ เหนือธรณีกันแสงเทียนเด้งซ้าย เด้งซ้ายอีกเม็ดหนึ่งเข้าไป2 เม็ด ทำท่าจะเด้งบ้างไม่ถนัดเท่าไหร่เหนือธรณี ครับนี่โอ้ยเหลี่ยมลูกนี้นี่แหละครับ ปั้มด้วยฉับ ปั๊มด้วยเหลี่ยมครับคือแสงเทียนน้อยปั๊มด้วยแรงก็ต้องเหนือธรณี
โอ้โหต่อยกัน
ครับ
คุณป่าเอ้ยมวยอย่างนี้ไม่เสียดายเลยที่เราอนุรักษ์มวยใหญ่และเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ช่องเดียวด้วยที่มีมวยอย่างนี้
เรียกว่าต่อยอย่างนี้
ครับ คือมวยใหญ่นี่
รองแชมเปี้ยน
เวลาต่อยกันแล้วคุณต้องใจเห็นไหมความดุเดือดเผ็ดมันเนี่ยมันเล้าใจเหลือเกินนะ
ครับ ครับ สมัยอดุลสมัยอภิเดชรุ่นนี้นะฮะ
ครับ
ไลเวทเหมือนกันโอ้โดนมั่งแล้วแสงเทียนน้อย
ดูอ่ะ ดู ดูอ่ะ
เรียกว่ารายการศิลปะมวยไทยในขนมต้มของเรามวยใหญ่ของเราใหญ่ถูกทหาร
โอ้ ครับ นี่ โอ้โห อย่างนี้ดูใหญ่กับกรรมการอีกเอาตีล็อกแล้วตีแสงเทียนน้อยดูเทคนิคนะฮะอันนี้นะ
อ่า
โอ้โห แสงเทียนน้อย เหนือธรณี โอ้
สวยเลยครับ
โอ้โหดูเสียงเฮดูท่านเหรอครับ
ครับ
นะครับ
แม้ที่น่ายินดีนะคุณธงชัย
ครับ
คุณส่งขายน้ำส้มนะหน้าสนามเพราะจาก500
ฮะ หน้าสนาม
บาท
โอ้โหเนี่ยนะ
โอ้ขนาดขายน้ำส้มอะ
ครับขายน้ำส้มหน้าสนามคุณจักรเทพ
กว่าจะได้500 บาท
ขายเนื้อนะฮะก็500 บาท
โอ้พวกนี้
ครับคือว่ามากน้อยไม่เป็นไรนะขอให้เป็นคนไทยที่มีจิตศรัทธาแล้วก็มีเมตตาอย่างนี้เนี่ยเรามีความภาคภูมิใจแม้แต่เพียง10
ไม่เป็นไรฮะ ครับ ครับ
บาทเราก็ภาคภูมิใจแล้วนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับ
มายก ครับ
ทั้งเหรียญบาททั้งอะไรชั้น3ได้มาอีก 30,000 กว่าบาท
โอ้โหเนี่ยนะแล้วไม่ขาดสายนะก็แหม
เหรียญบาทเหรียญ 5
เราทำกันเดี๋ยวเดียวแล้วคิดเพียงเมื่อวานนี้เท่านั้นเองคุณสมมาตรมารุลีมาปรึกษานะท่านนายกสมาคมนะมาปรึกษาแต่พี่วัฒนาอัศวเหมไม่โทรมานี่ ท่านวัฒนายังไม่โทรมานะหมายเลขท่านอาจจะจดไม่ทัน253 8758 แล้วก็253 8759นะครับแล้วก็253 8760เอาเบอร์นี้จำง่ายหน่อย253 8760นะครับ นะฮะโอ้โหยกสุดท้ายแล้ว
เรียกว่าบนเวทีก็ขับเคี่ยวกันแบบสนุกครับคู่ขี้สูสีนะครับ เป็นช่วงของการเรียกว่าถ้าเป็นบิเลียดเขาเรียกว่าชิงดำ
โอ้โหตื่นเต้นนะ
ครับ
ฮะตื่นเต้นหลายอย่างนะฮะวันนี้ผมตื้นตันใจด้วย และมวยชกกันอย่างนี้คุณสมมาตรนะเป็นไงฮะแฟนดูมวยทางบ้านแล้วนะฮะเราผ่าโลกทีวีแล้วเราเปลี่ยนแปลงนะวงการมวยนี่เปลี่ยนแปลงแล้วนะทำยังไงท่านที่อยู่ชนบทนะถึงที่ไม่มีโอกาสมาดูมวยด้วยตนเองอยากอยู่ทางบ้านก็สามารถดูกับภรรยาและครอบครัวได้โอ้โหลูกนี้ แหม
มาลูกนี้ทางด้านแสงเทียนน้อยจับทำท่าจะไถไม่ไถแล้วก็สาดแข้งซ้ายเข้าไป
ฝันใจจริงๆ โอ้ย
มาสวยงามครับ
อื้ออึงไปหมดอื้ออึงไปหมดในเวทีนี่เสียงอึกกระทึก
ครับ ในสนาม คนเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวครับ
ครับ
ในช่วงนี้ก็ให้แฟนมวยทั้งบ้านจับตาดู ใครดูดีก็มีรางวัลละครับคู่นี้โอ้ยแข้งขวาลูกนี้
โอ๊บ แม่ ปลายเท้าเข้าปลายคางนะฮะ
โดนปลายเท้านะครับลูกเมื่อสักครู่นี้
โอ้เอาละเอาละ
ถ้าเข้าง่ามเท้าแล้วก็สงสัยครับ
เอาละใครจะได้ทีสองทีเองนะตัดสินแล้วเข้าเส้นชัยอ๊บอ๊บใคร อีกที
แสงเทียนน้อย
เข้าไหมยังต้อง
แสงเทียนน้อยจะรับมากไปนะคุณธงชัยนะ
รับ เนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างนี้
อยู่ในดุลยพินิจของกรรมการแล้ว
ครับ
ต้องรีบทำคะแนนครับเพราะว่ามีการต่อเวลาคู่นี้
เอาละ นี่ โอ้ ยโอ้ตัดสินไม่ถูก
เหลืออีก 30 วินาที
ดู แหม่สามท่านข้างล่างหนักใจนะฮะมีกรรมการธีระนวังวราแล้วใครฮะอีกสองท่าน โอบ
ทางนู้นธนงพุ่มพาณิชย์นะ
นะฮะ
เรือนเพชร
ครับ แม่ตัวบนเร่งเหลือเกินนะท่านอุดมดีกระจ่างหมดยกสุดท้ายโอ้โหใครชนะเอ่ย
ต่างคนต่างดีใจ
โอ้โหเป็นไง
เดี๋ยวต้องดูครับกรรมการระดม
ผมต้องขอขอบคุณนักมวยฮะเสียสละแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับพี่น้องแฟนมวยทั้งประเทศได้อย่างดียิ่งนะผลการตัดสินใครจะเป็นผู้ชนะเชิญครับ
อุดมดีกระจ่างรวมคะแนน
ฝ่ายแดง
นี่ฮะผมบอกแล้วแสงเทียนน้อยยก5รับมากไป
ฮะ รับมากไป